สวัสดียามเช้าจ้าคลิปนี้พามาเช็คเรดาร์ตรวจฝนของภาคเหนือและภาคอีสาน วันนี้ 19 กุมภาพันธ์ 2565 ว่าช่วงเช้ามีฝนอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่ภาคเหนือกันก่อนเลย ภาคเหนือตรวจพบกลุ่มฝนที่จังหวัดเชียงราย น่าน พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ มาดูรายอำเภอกันเลยนะคะ เรดาร์ตรวจพบกลุ่มฝนโปรยกำลังอ่อน จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาว อำเภออมก๋อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมือง ขุมยวม อำเภอแม่เสรียง จังหวัดตาก อำเภอท่าสองยาง อำเภอสามเงา โดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ถัดมามาดูอีสานตอนบนค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง กลุ่มฝนลดลง ปกคลุมพื้นที่อำเภอปากคาด เมือง โซ่พิสัย พรเจริญ ศรีวิไล บุงคล้า เซกา บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ รัตนวาปี จังหวัดหนองคาย นาแห้ว จังหวัดเลย หนองบัวแดง เกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เกษตรวิสัย บรบือ วาปีปทุม นาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ยางตลาดเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอนาทม บ้านแพง ศรีสงคราม ท่าอุเทน โพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ลมสัก เขาค้อ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอยางตลาด ฆ้องชัย อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ กันทรวิชัย บรบือ วาปีปทุม นาเชือก อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอสังขละ บัวเชด จังหวัดสุรินทร์ สปป.ลาว แล้วก็กัมพูชาจ้ากลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่สปป.ลาว กลุ่มฝนหนักตรวจไม่พบนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมีเรดาร์ออกมาอัปเดตอีกทีกี้อัปเดตให้ฟัง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย